สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ยังพูดถึงประวัติของการสร้างและผลิตเหรียญคุ้มเกล้ากันอยู่นะครับ หลังจากที่มีการนำเอาชนวนมวลสารต่างๆ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นประธานในการเททองหลอมมวลสารไปสร้างเป็นพระเครื่องและเหรียญคุ้มเกล้าเรียบร้อยแล้วก็ถึงพิธีการปลุกเสก วัตถุมงคลรุ่นคุ้มเกล้า โดยพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นคุ้มเกล้านั้น ต้องเรียกว่ายิ่งใหญ่อลังการเป็นอันมาก โดยประกอบพิธีพุทธาภิเษกหมู่อย่างใหญ่โตมโหฬาร เป็นเวลาถึง4วัน4คืนด้วยกัน โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2527 เรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2527 มีการโยงสายสิญจน์จากพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มายังประรำพิธีณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง มีการนิมนต์พระเถรานุเถระผู้ทรงคุณ เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง108รูปทั่วประเทศมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนั่งปก ปลุกเสกตลอดระยะเวลา4วัน4คืน อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่ดุลวัดบูรพาราม หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปรัง หลวงปู่ครูบาพรหมจักร วัดพระพุทธบาทตากผ้า หลวงพ่ออุตมะ วัดวังวิเวการาม หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อเกษมเขมโก ลำปาง หลวงปู่สาม วัดป่าไตรวิเวก หลวงพ่อสิม วัดถ้ำผาปล้อง หลวงพ่อหลุย วัดเจติยาวิหาร หลวงพ่อพุธ วัดป่าสารวัน หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ หลวงพ่อพวง วัดศรีธรรมาราม หลวงพ่อพุธ วัดมณีสถิต หลวงพ่อเปลือง วัดบางคลาน หลวงพ่อหวดวัดหัวถนนใต้ หลวงพ่อคำแสน วัดถ้ำผาเงา หลวงพ่อโอดวัดจันเสน หลวงพ่อบุญมีวัดท่าสะตอยเป็นต้น โดยในวันแรกของพิธีนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จไปทรงจุดไฟพระฤกษ์ด้วยพระองค์เอง ณ อุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้มอบให้พลอากาศเอกประพันธ์ ทูปะเตมี ผบ.ทอ.อัญเชิญเข้าขบวนแห่มายังประรำพิธี จากนั้นในเวลา 19.19 น.พระสมเด็จพระสังฆราชเสด็จมาจุดเทียนชัยจากไฟพระฤกษ์เริ่มพิธีพุทธาภิเษกจนถึงรุ่งอรุณของวันที่ 4 สมเด็จพระญาณสังวร เป็นประธานดับเทียนชัย เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นคุ้มเกล้า นี่ก็คือเรื่องราวต่างๆของเหรียญคุ้มเกล้า ยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายในช่องนี้นะครับ ให้ท่านได้กดติดตาม ผิดถูกประการใดช่วยติเตือนเพื่อปรับปรุงและแก้ไขในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่กดติดตามกันไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ